สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเสียงดังผิดปกติแบบนี้นะครับ ต้องรีบเช็คด่วนเลยนะ นอกจากขับรถเป็นแล้วนะครับ บางทีคุณจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรถของคุณในการใช้งานอยู่บ้างนะครับ แม้จะเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะ เพราะบางครั้งนะครับรถที่มีอาการผิดปกติหากคุณรู้ตัวไวนะ ก็อาจจะช่วย save รถยนต์ของคุณไม่ให้พังเยอะ รวมถึง ค่าซ่อมค่าอะไรต่างๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งอาการผิดปกติบางอย่างนะครับ ก็สามารถรับรู้ได้ด้วยเสียงที่ดังออกมาจากตัวรถของคุณนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ เสียงยังบ่งบอกถึงอาการต่างๆ ไม่เหมือนกันอีกด้วยนะ เอาเป็นว่ามาดูลักษณะของเสียงที่เกิดขึ้นเหล่านี้ดีกว่า ว่ากำลังมีอะไรเสียหายกันบ้างนะครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หนึ่งเลยนะครับผม เสียงดังเอียดอาร์ตหรือคลืดๆขณะเบรก ไม่ว่าจะเป็นเบรกแรงหรือเบา ก็มักจะได้ยินเสียงแบบนี้ อย่างแรกเลยนะ ให้ลองตรวจสอบดูที่ผ้าเบรกก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกเลยนะ เพราะผ้าเบรกอาจจะหมด นอกจากนี้นะครับ ควรตรวจเช็คระบบเบรกทั้งหมดในคราวเดียวกันไปเลยนะ เผื่อจานเบรกเป็นรอยนะครับ หรือชิ้นส่วนอื่นๆเสียหายจะได้ทำในทีเดียวให้จบเลยนะ สองครับผม เสียงดังจากล้อรถขณะเลี้ยว ให้ตรวจดูเช็คช่วงล่างทั้งหมดนะครับ ไล่ไปตั้งแต่พวกแหลกพวงมาลัย ลูกหมากปีกนก คันส่งคันชักต่างๆนะ เพราะมันอาจจะหมดอายุการใช้งาน หรืออาจเป็นเพราะเสียหายจากการใช้งานเป็นได้นะครับ สามครับผม เสียงดังตรงซุ้มล้อเมื่อขับรถผ่านลูกระนาดนะ หรือตกหลุม อาการนี้นะครับ ก็ลองตรวจเช็คพวกช็อคอัพได้เลยนะ เพราะมันอาจจะไม่ดูดซับแรงกระแทกได้อีกแล้ว หากอาการไม่หนักนะครับ ก็ซ่อมแซมได้ เช่น เอ่อ อัดน้ำมันเข้าไปใหม่ แต่ถ้าแย่กว่านั้นนะครับ ก็คือแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับ สี่ครับผม ขณะขับขี่มีเสียงหอนดังขึ้น ยิ่งขับเร็วยิ่งดัง อาการแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่มักคิดว่าเป็นเพราะยางรถยนต์ แต่จริงๆแล้วนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งและยังมีสาเหตุอื่นๆ อีกประมาณ สองสาม ข้อนะ ก็คือลูกปืนล้อแตก หรือเพลาขับพัง ซึ่งอาการสุดท้ายนะครับ ค่อนข้างจะหนักหน่อย เตรียมเวลาและเตรียมเงินเผื่อไว้ซ่อมเยอะๆเลยนะครับ ห้า ครับ เสียงดังคลืดคลาดจากใต้ท้องรถ อาจจะเป็นเพราะท่อไอเสียหรือเพลากลางเป็นต้นนะ เกิดความเสียหาย จุดยึด จุดติดตั้งรถหรือขาดออกจากกันนะครับ ก็ลองมองก้มดูใต้รถได้เลยนะ มองด้วยตาน่าจะเห็นนะครับปัญหานี้ หก ครับ เสียงดังกึกกักที่คอพวงมาลัย อาการนี้ครับอาจเป็นลูกปืนคอพวงมาลัยแตก เบื้องต้นนะครับอาจดูเหมือนไม่เป็นอะไรมาก แค่มีเสียงดังรบกวน แต่หากปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับ อาการจะยิ่งแย่จนจนถึงขั้นควบคุมพวงมาลัยไม่ได้นะครับ และอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะ เจ็ด ครับ เปลี่ยนเกียร์แล้วมีเสียงดัง หากมีอาการแบบนี้นะครับ ให้ทำการตรวจเช็คน้ำมันเกียร์ก่อนเลยนะ ว่ามีการเปลี่ยนถ่ายไปแล้วหรือยัง หรือตรวจสอบดูว่ายังมีน้ำมันเกียร์อยู่ในระบบหรือไม่นะครับ เพราะมันอาจจะรั่วซึมจนหายไปหมดกระปุกแล้วก็ได้ ให้ทำการซ่อมแซมโดยทันทีนะครับ ถ้าอาการหนักนะครับ ก็ให้ทำใจและเตรียมตังเปลี่ยนเกียร์ใหม่ยกชุดได้เลย แปด ครับ เสียงสตาร์ทรถยาวๆ ปกตินะครับผม เมื่อเราบิดกุญแจสตาร์ทรถไปนิดนึงก็จะติดทันทีถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดลากยาวกว่าปกติ บางทีก็ติดบ้าง บางทีก็ไม่ติด อย่างแรกที่ต้องคิดถึงก็คือแบตเตอรี่ เพราะมันอาจจะหมดอายุการใช้งานแล้ว แต่ถ้าเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ ส่วนต่อไปที่ต้องเช็คก็คือพวกไดสตาร์ท เพราะถ่านอาจจะหมด หรือร้ายแรงกว่านั้นหน่อยนะครับ ก็คือตัวไดสตาร์ทหมดอายุการใช้งานนั่นเองนะครับ เก้า ครับ เสียงดังฟู่ๆที่หน้าห้องเครื่อง อาการนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะหม้อน้ำรั่ว หรือฝาหม้อน้ำเสื่อมสภาพนะ จึงทำให้น้ำในหม้อน้ำหายออกไป และอาการหนักแน่ๆถึงขั้นได้ยกเครื่องใหม่เลย ถ้าอาการหนักมากๆนะครับ อาจจะถึงขั้นได้ยกเครื่องใหม่กันเลยนะ เพราะไม่มีน้ำในระบบ วิธีตรวจเช็คนะครับ ก็คือให้จอดรถหลังจากขับมาได้ระยะหนึ่งนะ โดยไม่ต้องดับเครื่อง จากนั้นนะครับ ลองเงี่ยหูฟังที่ด้านหน้ารถ ถ้าหากมีเสียงนะครับ ก็ให้รีบนำรถเข้าอู่ซ่อมหรือเปลี่ยนใหม่โดยทันทีนะครับ สิบ ครับ สตาร์ทรถและมีเสียงอี้ยัดภายในห้องเครื่อง ส่วนใหญ่นะครับ ก็เกิดจากพวกสายพานหรือลูกรอกหมดอายุการใช้งานเสียหาย หรือเสื่อมสภาพเป็นต้นนะครับ สรุปนะครับผมเป็นไปได้นะครับ หากรถของคุณมีเสียงดังแปลกๆ ตามที่กล่าวมาข้างต้นนะ ก็ให้รีบนำรถนะครับ เข้าไปตรวจเช็คที่อู่หรือศูนย์บริการอีกครั้งเพื่อความชัวร์ เพราะหากอาการยังไม่หนักมากนะครับ ก็ยังสามารถแก้ไขได้ทันเวลา แต่ถ้าปล่อยปละละเลยนะครับ ทิ้งไว้นานๆ อาจทำให้อาการลุกลามบานปลาย ต้องเสียเงินเสียเวลามากขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้เช่นกันนะ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ